นโยบายอะสวยหรู มันไม่ใช่เรื่องง่าย ฐานะที่เป็นภูมิสถาปนิกคำว่าอุทิศตัวทางด้านการออกแบบพื้นที่สาธารณะมาตั้งแต่โอ้สิบปีก่อน ก็พยายามจะทำเรื่องถนนทำไมมันใช้เวลานานจังเลยนะคะ กว่าที่เราจะเข้าใจปัญหา ก่อนที่เราจะเข้าใจว่าเอ้ยถนนเส้นหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่มีแค่กรุงเทพมหานครนะ มันมีหน่วยงานอีกเป็นสิบเลยอ่ะที่ไม่ได้เกิดการพูดคุยกัน เราผ่านการเลือกตั้งมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะคะ จากวัยแล้วก็ก็รู้สึกว่านโยบายอย่าขายฝัน ขอให้ทำจริง คือกดรู้สึกว่า นโยบายอะสวยหรู แต่การทำเป็นการทำจริงอะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แล้วก็ในฐานะที่เป็น ภูมิสถาปนิกที่ ใช้คำว่าอุทิศตัวทางด้านการออกแบบพื้นที่สาธารณะ มาตั้งแต่โอ้สิบปีก่อน ก็พยายามจะทำเรื่องถนน จริงๆแล้วเป็นภูมิสถาปนิกที่ค่อนข้างให้ความสนใจเรื่องพื้นที่สาธารณะนะคะ เพราะรู้สึกว่าเหมือนบ้านเรามันมันขาดตรงนี้ แล้วพื้นที่สาธารณะมันเป็นเหมือน message แรกของคนที่จะเข้าใจเมืองอะค่ะว่าเมืองนี้คิดยังไง เมืองนี้มี vision ยังไง ใช้เวลามาเป็นสิบปีแล้วในการที่จะทำถนนเส้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำตอนนั้นทำร่วมกับสภาสถาปนิกแบบทำแบบให้ฟรีเลยนะคะ ให้ทางกรุงเทพมหานคร แล้วก็มันก็ไม่เกิดนะคะ แต่ล่าสุดเนี่ยมันเพิ่งมาเกิดตรงที่เส้นพระรามหนึ่ง ซึ่งกดรู้สึกว่าทำไมมันใช้เวลานานจังเลยนะคะ กว่าที่เราจะเข้าใจปัญหา กว่าที่เราจะ ในฐานะคนทำงานเนาะ กว่าที่เราจะไปหาคนที่เข้าใจเรื่องนี้ ก่อนที่เราจะเข้าใจว่า เอ้ย ถนนเส้นหนึ่งอ่ะ มันไม่ใช่มีแค่กรุงเทพมหานครนะ มันมีหน่วยงานอีกเป็นสิบเลยอ่ะที่ไม่ได้เกิดการพูดคุยกัน ฉะนั้นก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วปัญหาเนี่ยนโยบายเราผ่านการเลือกตั้งมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะคะ จากวัยแล้วก็ก็รู้สึกว่านโยบายอย่าขายฝัน ขอให้ทำจริง แล้วก็จริงๆแล้วล่าสุดเนี่ยที่เพิ่งได้มีโอกาสได้ช่วยกรุงเทพมหานครทำถนนพระรามหนึ่ง ฟังดูแล้วอาจจะแบบ เอ๊ะ เราเพิ่งได้ทำเส้นแรกเอง แต่ใช่ค่ะ จริงๆแล้วการทำให้มันเป็นจริงจากนโยบายเนี่ยกดคิดว่ามันเป็นหลักเป็นคีย์สำคัญ แล้วก็อยากจะฝากถึงผู้ว่าท่านต่อไป ซึ่งเท่ากับความเป็นไปได้ของกรุงเทพมหานคร ถ้า มี vision ท่านผู้นำรู้ system ของระบบข้าราชการที่เกิดขึ้นและผลักดันให้มันเกิดขึ้นได้รวดเร็ว จริงๆแล้วมันเป็นไปได้ค่ะ มันเป็นไปได้เลย กดรู้สึกว่ามันมีสองส่วนเนาะ ในเรื่องของ ระบบระเบียบของข้าราชการและภารกิจของแต่ละหน่วยงาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีมาเพื่อที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ แต่ในเมื่อเมืองมันเริ่มซับซ้อนมากขึ้นใช่ไหมคะ กรุงเทพไม่ใช่เมืองเล็กๆแล้วอ่ะ มันเป็นมหานครแล้วอะค่ะ ไอการภารกิจงานของแต่ละภาคส่วนเนี่ย จริงๆแล้วมันต้องเกิดการ integrate และการทำงานแบบบูรณาการกันมากขึ้น อย่างที่ได้ได้ช่วยกรุงเทพมหานครในอย่างพัฒนาคลองผดุงกรุงเกษมเนี่ยค่ะ เราจะเห็นเลยว่ามันมีเขื่อนของกรมศิลป์ที่ห้ามแตะ มันมีคลองของสำนักระบายน้ำที่จะเน้นเรื่องระบายน้ำไม่ได้เน้นเรื่องคนเข้าไปใช้ มันจะมีสำนักสิ่งแวดล้อมที่จะดูแลเฉพาะต้นไม้และที่ที่จะให้ปลูกเท่านั้น มีสำนักหลากหลายมาก แต่พอกำแพงตรงนี้มันถูกทลายลงอะค่ะ แล้วทุกท่านได้ทำงานร่วมกัน แต่ว่ากำแพงนี้มันจะถูกทลายลงด้วย vision ที่ของผู้นำ ฉะนั้นตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยจริงๆแล้วมันสำคัญมาก มันเป็นจุดเปลี่ยน มันเป็นสามารถเป็นจุดเปลี่ยนของกรุงเทพมหานครได้เลย ฉะนั้นเมื่อถ้ามันมี vision ตรงนั้นเกิดขึ้นมา และระบบข้าราชการที่มีการทำงานแบบบูรณาการแบบไร้รอยต่อจริงๆในการแก้ปัญหาปัญหาหนึ่งอะค่ะ มันไม่สามารถแก้ได้ด้วยเพียงหน่วยใดหน่วยเดียว กดคิดว่าตรงนี้กรุงเทพไปได้ไกลนะคะ แล้วไปได้เร็วด้วย คือจริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ยคือเป็นความเป็นไปได้อะค่ะ ถ้ามันมันมี vision มันมีความเห็นตรงนั้นแล้วเนี่ยมันสามารถคลิกให้หน่วยกรมกองต่างๆเนี่ยมาทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการได้ ตรงนี้กดคิดว่ามันเป็น key คือมันจะต้องมีสองส่วนแล้วเมื่อสองส่วนนั้นทำงานร่วมกันปุ๊บเนี่ยค่ะ ทุกคนเห็น vision รวมกัน ท่านผู้ว่าเท่ากับ vision แล้วเมื่อ vision นั้นเกิดขึ้นปุ๊บเรากรุงเทพก็รอดอะค่ะ แล้วก็สิ่งที่เราอยากจะเห็นในกรุงเทพคงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป